สวัสดีค่ะหนูจับได้ว่าแฟนนอกใจ แอบเป็นชู้กับเมียคนอื่น ผู้หญิงก็แอบสามีมาเจอกันค่ะ หนูคบกับแฟน9 ปีหนูบอกว่าให้เขาไปแต่เขาไม่ยอมไปและไม่ยอมปล่อยให้หนูไปตามทางของหนูค่ะตอนนี้ลังเลมาก มันจะไปยังไงล่ะ หาทางไปให้มันก่อนสิ <laughs> มันไปไม่ได้ มันก็รู้อยู่ถ้าเขาเลิกกับเราแล้วเขาไปตรงนั้นเขาก็คบกันไม่ได้ มันไปไม่ได้เขาก็เลยไม่ไป แล้วถ้าสมมุติว่าวันนี้ผู้หญิงคนนั้นก็เลิกกับสามี แล้วสามีเราก็เลิกกับเราแล้วไปอยู่ด้วยกันน่ะ สองคนนั้นไปอยู่ด้วยกัน มันก็อยู่ไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้ที่มันยังอยู่ด้วยกันได้ตอนนี้เพราะมันชอบเซ็กแบบนี้ เซ็กของการแอบกินลักกินขโมยกินมันจะมีสิ่งหนึ่งที่มันมากกว่าปกติก็คือความตื่นเต้น มันจะรู้สึกว่ามันตื่นเต้นกว่าปกติมันเร่าร้อนกว่าปกติมันมีอารมณ์มากกว่าปกตินั่นคือสิ่งที่สองคนนี้มันชอบเหมือนกัน มันกำลังเสพสิ่งเดียวกัน มันก็เลยรู้สึกว่ามันเข้ากันได้เคมีมันตรงกัน แต่ถ้ามันไปอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่บรรลัยทันที อยู่ไม่ได้ไฟไหม้เกิดเลย มันอยู่ไม่ได้ ต้องถามตัวเองนะตอนนี้ เราจะเอายังไง เราจะยังมองเห็นข้อดีของคนรักเราไหมเราอยากจะดึงสติเขากลับมาไหมก็ต้องถามตัวเองแต่ถ้าเราเห็นว่าเฮ้ยมันเรารับไม่ได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็พาตัวเองออกมา วันนี้มันไม่ใช่ว่าเราอยากเลิกแล้วเขาไม่ยอมแล้วเราเลิกไม่ได้ไม่ใช่นะ หลายคนติดกับคำว่าเขาไม่ยอมเลิกอาจารย์มันไม่ใช่เขาไม่ยอมเลิกเราต่างหากที่เราไม่ยอมไป การเลิกกันเนี่ยมันไม่ต้องไปรอให้อีกคนนึงมาตกลงยินดีกับเราว่าเขาจะเลิกกับเราแล้วเราถึงเลิกกันได้ไม่ใช่นะแต่ตอนที่เรารักกันเนี่ยมันต้องยินดี มันต้องเป็นความรู้สึกของคนสองคน เธอคบกับฉันไหม ถ้าเขาตกลงมันถึงได้คบกันนะแต่เขาบอกว่าไม่มันก็ไม่ได้คบกันตั้งแต่ต้นเห็นไหมเพราะฉะนั้นตอนรักกันเนี่ยมันต้องใช้คนสองคนที่ยินดีร่วมกันมันถึงรักกันได้ แต่ตอนที่เลิกอ่ะ มันจะให้มันตกลงปรงใจพร้อมกันไม่ได้เพราะมันอาจจะยังมีอีกคนที่ยังรักอยู่หรืออีกคนที่อยากจบแล้วอ่ะวันนี้เราเห็นพฤติกรรมของเขาแล้วเอ้ยวันนี้พฤติกรรมเขาเรารับไม่ได้เราอยากเลิก แต่ที่มันอยากอยู่ก็เพราะมันเห็นแก่ตัวเราจะไปให้เกียรติความเห็นแก่ตัวของเขาทำไมอ่ะถ้าเราอยากไปไม่ต้องไปถามมัน ถ้าเราอยากไปบอกทิ้งประโยชน์ลงโยนลงไปว่าฉันไม่ไหวกับพฤติกรรมนี้นะฉันไปแล้วนะพอ แค่นั้นเลย แค่นั้นแล้วเราก็จะหลุดออกมา พอเราจะหลุดแบบนั้นน่ะมันก็จะเปลี่ยนตัวเอง สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือมันก็จะรู้สึกว่ามันกำลังจะสูญเสียเราไปมันก็จะพยายามหยุดพฤติกรรมเพื่อรั้งเราไว้หยุดจริงหรือไม่จริงอันนี้ไม่รู้นะอันนี้อีกเรื่องนึง ถ้ามันกลัวมากๆว่ามันจะสูญเสียเราไปมันก็จะหยุดเลย มันก็จะพยายามมันก็จะเหมือนเราได้คนอกหักหนึ่งคนน่ะมันก็จะจิตใจล่องลอยไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเม่อลอยรู้สึกว่า เหมือน <laughs> เราจะต้องมาดามใจสามีเราอกหักจากคนอื่นน่ะมันเป็นอารมณ์นั้นเลยนะ feel นั้นเลยนะถ้ามันอยากจะกลับมาแล้วก็พยายามจะเลิกกับผู้หญิงคนนั้นเพื่อมีเรา เราจะได้รับ feel นั้นแน่นอน นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือแค่มาหลอกให้เราอยู่ก็คือบอกรับปากว่าจะเลิกมันก็จะยังแอบไปเจอกันแต่มันจะทำให้แนบเนียนกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่ามามันอยู่ที่เราหมดเลยว่าเราจะแก้ไขยังไงเราจะอ่านเกมมันออกไหมเราจะรู้ไหมว่ามันจะต้อง ไปต่อยังไง เพราะฉะนั้น ตั้งสติให้ดีถ้าเรามีสติเราจะรู้วิธีการแก้ไขของเราชัดเจน